ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้กับผมมิกกี้ทูนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น PUBG Mobile นะครับผม วันนี้ผมกำลังฝึกเล่น5นิ้วอยู่ นะครับผม มาโดยกับทีมเกมไอด้านะครับผม ก็อีกสองคนก็สุ่มมามันไม่ได้เป็นเพื่อนผมในเกมนะครับผม ดูนี่มันจะลงไหน นะ ทีมเคไมด้าคือไอ้แก้วเมอร์เมดนะครับผม ดูกันมันจะลงไหนเนี่ย นะครับผม
เอาที่เรื่องความนะผมทุกวัน ผม คุมเลนนี่ผมไม่ค่อยเป็น
อะไรอะพูดอะไรเขาอะ ไม่ต้องพูดเลยอะ ผมเปลี่ยนเป็นทีมแล้วกันนะครับผม จะ รถเขาก็ รถฮอกก็รถฮอกเลย นะครับผมโดดรถฮอกนะ ตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่น5นิ้วอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่น5นิ้วอยู่
Fall back to safe zone.
ผมกำลังฝึกเลยแหละปรับมามัน2-3 วันที่แล้วอ่ะ มันปรับเลยแหละนะครับผม ไม่ลงไหนส่วน ตรงนี้นะครับผม ไม่ได้ดูคนอ่ะ ลืมดูคนเลย ต่อยกัน เจอปืนนะครับผม เจอปืนเป็นอะไรวะ บ้านนี้มีชั้นเดียว เก็บถังน้ำมันไปด้วยเผื่อใช้ จะเล็งทำไม เจอยูซีแล้ว ผมปรับปุ่มไม่หมดเลยนะครับผม บางปุ่มก็อยู่ที่เดิมนะครับผม บอกไว้ก่อนเลย อุ๊ย
โอ้ย หาเว้ย
ใครยิงนะ เบอร์หนึ่งยิงไร เบอร์หนึ่งยิงไรครับพี่ชาย ยิงผมตับอ่ะ โอ้ย อาจจะเดินแบบนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่ง เล่น5นิ้วนะครับเพิ่งฝึกหัดเล่นเลย เสียงอะไรนี้เสียงอะไรนี้เสียงอะไรนี้ นะครับผม แก้มไปตรงไหนมาฝั่งนี้ ผมข้ามฝั่งนี้คนเดียวเลย นะครับผม มันจะฟังฝั่งนี้หมด มาคนเดียวมันก็เสียวนะ มันเจอคนได้ตลอดเวลา มันเจอคนที่ตลอดเวลา บางทีมันก็แบบยิงไม่ทันมาก นะครับผม
I need consumables.
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ อ๋อเบอร์หนึ่งยิงครับผม ทีนี้ผมได้ใส่หูฟังนะอาจจะไม่ค่อยได้ยินแบบเสียงผมมาก แต่ก็ได้ยินในระดับหนึ่งแหละ7นะครับผม จะเล่นได้หรือเปล่าคุมแรงดีดอยู่ไหมเนี่ย น่าจะคุมแรงดีดไม่อยู่นะครับผม อุ้ยไหล ไหลลื่นไหลลื่น ระเบิด
อ๋อ เจอแล้วเว้ย โอ้ยลมแรงที่ผ่านเลยไอ้สัส
โอ้โห ลมแรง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  ลมแรงลมแรงลมแรง อ๋อ
Marked a vehicle.
แล้วมันขับไปหานั่น ขับไปหาแกนั่น มันจะขับรถไม่ดีมากนะอุ๊ย
เอ้า
เดี๋ยวไปให้ไปตามไอ้แกมา เดี๋ยวไปหาเบอร์สามกัน หาเบอร์สามไปหาเบอร์สามไปหาเบอร์สาม โอ้โหวิ่งเร็วมันเปลืองน้ำมันนะครับผม ปรับรถ
โอ้ ย
เขาเรียกว่ารถบินได้นะครับผมไม่มีปีกแต่ก็บินได้ จะบินได้
เฮ้ยโอ้ย
มันหมดเลยนะ ต่างดูเพื่อนกันหมดเลยนะ ไม่ใช่เสียงแก้มนะครับเสียงเบอร์หนึ่งนะ เบอร์แรงเลย มีคนขับอยู่ เดินดิเดินเดิน ไปหาเบอร์สามดีกว่านะครับผม
ชน
หาปราสาทดีกว่านะครับหาปราสาทอะไรด้วยนะครับผม ไปไหนกันนะไปไหนนะ ไม่มีแต่ฟ้าเลย นี่ฟ้า10ไม่ใช่ฟ้า8ฟ้าพัน ไปไหนไกลเนี่ย มันมาเนี่ย คน บอกไปนะครับที่ผมขับรถชนบ่อยๆนะครับผม แป๊บนึงนะผมขับมาเข้ามาไม่ได้
เฮ้ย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  พอแล้ว อยู่ในบ้าน
ดาว
Marked a location.
อ่ะใครยิงใครเอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนบ้านบนบ้านบนบ้าน อันยากัน
ชาร์จนะครับผมชาร์จนะ มันดักหูวะ เฮ้
ขึ้นมาเลย
เจอเป็นบทละเจอเป็นบทละ
ว้ายไม่เอากระทะ
เพื่อนบนเดี๋ยวนะอยากรู้ ผมได้2 คิวนะครับผมหัวแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้2 คิวแล้ว
อ๋อมีคนยิงแล้วเหรอวะ
ก็เออดิ ไม่ได้ยินเสียงแล้วไง
เอาเลย
เดี๋ยวเปิดไมค์สปอร์ตนะฮะไมค์สปอร์ต
ไอ้เหี้ยมีปืนกระบอกเดียว เฮ้ยมีรถไปทาง airdrop
ดอก ไปนู่นดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมวิ่งไปนู่นก่อน ยาน้ำไม่เติมยาน้ำก่อน
ไปแล้วมันไปแล้ว
Get in the car.
มีก็จะอยู่บ้านนะครับผมเพราะว่าตรงนั้นมี airdrop เพื่อนบอกว่ามีคนตรง airdrop นะครับผม มันบอกว่ามันขับไปแล้วนะครับผม ผมก็ส่องเรื่อยๆนะ
อ้าว อ๋อ อีกคนสัญญาณหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันรถอะไรอ่ะไกลๆอ่ะ
Watch out!
ทางนู้นเพื่อนไอ้แก้มมาไปทางนู้น มีคน มีคน
อ้าว
เดี๋ยวผมปามบ้านนี้ก่อน ปามบ้านนี้ก่อนนะครับผม
ดักรอแม่งอยู่บนนี้แหละ
เดี๋ยวทิ้งกระสุน อ๋อ เดี๋ยว ไปสวย
Someone has been here.
มีคนเหรอ ใช่ไหมมีคนใช่ไหม แกบอกมีคนอ่ะ เหมือนว่าไม่เคยคนมีคนเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ว่าน่าจะมีแหละเพราะว่ามันมีศพอ่ะ มันมีศพเพียบเลย น่าจะมีคนไม่ศพคนก็ศพบอทอ่ะผมว่า ศพคนก็ศพบอทครับผม ถ้าตรงนี้จะมีคนลงก็เป็นพวกคนที่เก็บแรงตัวส่วนใหญ่นะครับผม เก็บแรง safe เล่น safe อะไรพวกนี้ครับผม เล่น safe อะไรพวกนี้มัน
เอาอีกคนนึงอ่ะ
เล่น safe อะไรพวกนี้นะครับผมจะลงแถวนี้ ก็จะเล่น safe เล่น safe โอกาสไม่ก็ศพคนก็ศพบอทถือว่านะ ไปไหนเข้าวง เข้าวงแล้วไปเมืองไหน มันจะไปตรงข้างๆสคูลนะครับผมใกล้ๆกับสคูล ต้องหาสคูลลงไปดูกันดีกว่าครับสคูลมีคนไหม ผมคูณ3แล้วกัน นะครับผม ดูกันว่าที่สคูลจะมีคนไหม
ชนอ้า
แต่เมื่อกี้ผมเห็นรถจอดอยู่บนเขาหรือไม่ก็อาจจะเป็นรถ ดรอปก็ได้อาจจะนะครับผม ระยะทางนี่ ไกลอยู่ ไหนแก้มขับรถดีจังวะ น่าชน ลง จึ๊บ แป๊บนึง ปึ๊บ เจอแต่กระสุนส้ม กระสุนเขียวกระสุนเราไม่เห็นเจอ เมื่อกี้เจอไปละรอบหนึ่งใช่ไหมหลังๆนี้มาไม่เจอเลยเลย นะครับขออภัยด้วยนะครับผม ออกไปนะครับถ้ามีน้องผมเข้ามานะครับผม ขออภัยนะครับผมแล้วมีน้องเสียงร้องผม รถมา
เฮ้ยมีคนมาเว้ย
ข้างบนก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ก็มีเสียงเล็กผมขออภัยด้วยนะ เกมขึ้นไปไงวะ ต้องทิ้งอะไรสักอย่าง แต่มันก็สำคัญทุกอย่างนะ
Get in the car.
ไหวไปขึ้นรถนะครับผม
Enemies ahead!
โทษโทษโทษ นี่ตรงไหนอะ จะไปเมืองเดิมนะครับผม มันไปเมืองเดิมอ่ะ กี่นาทีแล้วนะคลิป 5 นาทีแล้วครับผม เฮ้ยตรงนี้มีรถ ตรงนี้มีรถมีคนไหมเนี่ย ถอดเสื้อก่อน หนูขึ้นดูบ้านนะขึ้นดูบ้าน ขึ้นดูบ้านก่อน
เฮ้ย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 มีคน ไหนวะ
รองเท้า
ใกล้
เดี๋ยววะ เจอละเจอละเจอละ โอ้โหข้างบนข้างบน
แม่งเดินวนว่ะ
สวยชุบหน่อย หน่อย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเกมเข้ามา เชี่ยอยู่นิ่งๆสิเมฆ ท่านรอรถเหรอ นึกว่าคน ว่ามันยิงมาจากไหน เสียงมันอยู่ใกล้ๆไม่น่าจะอยู่ไกลหรอก มันเป็นน้ำ นี่กระสุนเขียวถึงเขาจะมีการ ทิ้งรถมันดีกว่า นี่กระสุนจริงๆเลย ไม่ใช่แล้ว ครับ น้องเขาเหนียวเนี่ยกระสุน117 1,200กดมาไม่เก็บวันเมื่อเสร็จ
มียาเปล่า ไปเถอะ
แต่เขาบอก จอดรถทอกันอยู่ประมาณแถวๆนี้อ่ะ ไม่อาจจะไปข้ามสะพานเลย มันจะไปข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานไปแล้ว ข้างหน้ามีเครื่องบิน มี airdrop นะครับจะไปกลางวงเลยหรือว่าเล่นขอบวงมันอ่ะ จะพาพวกผมไปไหนอ่ะ จะพาผมไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า
ไปรถเราจะคว่ำ โอ้ยกระสุนหมดเลย โอ้ยล้มล้ม แม่ บอลไปเอาไปบูคนหนึ่งอะ ตายหมดแล้วมั้งไอ้สัสเอ้ย แม่
Marked an enemy's death crate. Watch out! Help!
จบ โอ้ย28 แพลตินัมไอวี ผมได้3คิวนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะครับขอรอก่อนไปอยู่นะล็อบบี้แป๊บ โอเคครับก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Mickey x2 นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอีก ไม่นานหรือ นานๆก็ไม่รู้นะครับผม ครับ ไปติดตามในเพจ Mickey x2 นะครับผม M ใหญ่นะครับ MICKEY X2 นะครับ X2 นี่ไม่ต้องเว้นนะครับผม ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย